นี่คือบรรยากาศนะครับโดยรวมที่อยู่ฝั่ง บริเวณสนามก็ค่อนข้างจะกว้างดีแล้วก็ นั่งชม ดีทีเดียวท่านผู้ชม
วันนี้ครับเจอที่เจอกันที่พี่น้องเมืองบัวครับพรุ่งนี้เจอกันที่สนาม ท่าขอนยางขอนยาง
ล่มนะครับก็เดี๋ยวรอฟังหงขาวแล้วก็ ทองคำมหาราชนะครับแฟนเรือก็อยากจะทราบผลว่าใครเป็นฝ่ายชนะนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
นะครับ เราถอยรถมาผู้บรรยายหยับไปก็ยังได้ ลำเลยครับ เรือยาวเล็กทั้งสิบสี่ลำเจ็ดคู่ กรุณานำเรือไปที่ จุดปล่อยด้วย นะครับ จะประมาณเกือบหกสิบเที่ยว นะครับ วันนี้ไอ้หวังตายแน่ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปท่าขอนยางวันที่สิบนะครับต้องไปที่ สนามท่าไคร้สิบเอ็ดไปที่อำเภอจักราช สิบสอง มาที่อำเภอพนมไพรครับ ยาวเลยครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือด้วย คอยยับคอยยับออกจากหัวหน้าเพิ่นก้นปากยานเล่าคู่กัน
พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ
เออ เออ
กับเจ้าปู่พิพุทธนาคาผู้ใหญ่บ้านเจอผู้ใหญ่บ้านมีอะไรใส่กันเลยครับ
คือตอนนี้คือตอนนี้ทีมงานภาคเราเริ่มอบอุ่นแล้วครับเพราะว่ามีแต่ผู้นำผู้จัดการเรือตอนนี้มาจุ่มอยู่กับพวกเรา
ออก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 ตัวมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วโอ้ยออกมาแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าขวัญกระเจิดกระเจิงตั้งแต่ออกมาทีเดียวประเภทไม่เกินเจ็ดฝี
สูสีกันอยู่น่าจะเอาท้ายไม่อยู่แล้วมันเป๋ไปเป๋มาแต่ขาไม่ได้เป๋นะจ๊ะใส่กันมาจะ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 แล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมกำลังจับตาดูครับชนินเพชรนาวานั่นอยู่ร่องน้ำที่นั่นกับเกล็ดแก้วร่องน้ำสีเงินเบียดให้มาคู่กินตีหัวต่อหัวไทยต่อไทยยังยังดูเหนียวแหลงไข่จะดีไข่จะอยู่ไม่ต้องพูดครับหนีเท่าไหร่สมาหูก็อื้อตาก็ลายตายไม่ตายยังรู้ว่าไผ่เป็นไผ่เพราะว่าตอนนี้กำลังเข้าสู่ทุกที่สองมาใส่มาคู่กิ้วใส่มาจะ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 แล้วครับท่านผู้ชม
อันกันมาอย่างไรไม่สนใจแล้วเพราะว่าถ่ายกันมาแบบระเบิดเถิดเถิดตัวนี้คู่กีสูสีดูดีครับยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่เพชรนาคาก็บอกว่าไม่ยอมเกศแก้วก็บอกว่าไม่ยอมเมื่อไม่ยอมเกี่ยวยังไงเส้นชัยอยู่ที่ต้นสังสานะมองดีๆอย่าพายเลยเพราะว่าผู้พายก็จะพายตะเลิดเหมือนกันเอาละไว้เอาละวะห้าสิบเมตรสุดท้ายเริ่มสับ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 แล้วเกศแก้วพยายามจะหนีตีห่างออกมาหนีออกมาหนีออกมาแล้วเกศแก้วว่ายังไงและจะปล่อยให้เรือไหลแบบสบายๆไหล ไหล ไหล พ่อมันที่กายเส้นชัย
รวด
เอาเส้นชัย
เดี๋ยวรอฟังผล
เที่ยวที่หกเข้าเทียบทุนแล้ว นะครับไล่จ่อลงมาเลยครับปล่อยลงมาเลย
ก็อยากให้เป็นอย่างนี้แหละครับฝากไปตัวนี้ด้วยนะครับตัวสุดท้ายค่อนข้างแฉลมปัดเลย
แก้วแสนคำกับธิดาหงทองเป็นเรือเล็กไม้ก่อ เข้าเทียบทุนแล้ว เอาละครับมองหน้ารู้ใจแล้วครับ แก้วแสนคำนั้นเรือดีล่องน้ำแดง ธิดาหงทองรับผิดชอบร่องน้ำสีน้ำเงินครับ
เอาเลยครับท่านผู้ชม นิ่งแล้วทั้งคู่เป็นเรือประเภท
ชนินเพชรนาวากับเกศแก้วนะครับที่ผ่านไปนะก็สนุกดีนะครับ ผลปรากฏว่า ผู้ชนะก็คือ ลุ่มน้ำแดงนะครับชนินเพชรนาวาขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
นิ่งแล้ว แก้วแสนคำแก้วเอ๋ยแก้วแสนคำ หมื่นคำ พันคำวันนี้ต้องมาเจอกับธิดาหงทองหงทองจะตีปีกปุ๊บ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 กลางหางกงเล็บ
ว่าเพราะใกล้สิขันนี่อะไร
หงทองนี้เป็นสาวหงทองร่องน้ำสีน้ำเงินครับ
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูเที่ยวที่หกกันบ้างแก้วแสนคำร่องน้ำสีแดงเจอธิดาหงทองร่องน้ำสีน้ำเงินเอาละครับเผชิญหน้ากันเที่ยวนี้ไม่กล้าสบตาแล้วครับกลัวโดนของเอาละครับใครจะลองใครไม่ได้สนแล้วแม่ทั้งร่องซ้ายทั้งร่องขวาร่องน้ำเงินร่องแดงตะแคงสับมาอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวไม่เริ่มเสียวเริ่มเดือดเริ่มบีเริ่มบีจี้กันมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมกำลังจับตาดูครับธิดาหงทองนั่นยังในร่องน้ำสีน้ำเงินแก้วแสงครับร่องน้ำสีแดงตอนนี้เหลือทั้งสองลำยังสมันเกินกันอยู่ครับยังคุยกันอยู่ยังว่ามาไม่ทิ้งห่างครับโอ้โหเรือคู่นี้คู่กี่ทุกสีครับบ้านพี่เมืองน้องในสนามรบไม่มีคำว่าเพื่อนมาพี่ครับตอนนี้หงทองร่องน้ำสีก็จะมาแสนครับเขาบอกว่าไหลกันมาติดๆไหลกันมาติดตอนนี้เลี้ยวแหลงใครจะดีใครจะอยู่ใครจะอึดกว่ากันเอาละครับท่านผู้ชมใส่กันน้ำแตกกระจุยกระจายเลยทีเดียวอยู่บ้านหนึ่งร้อยเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับมาถึงตอนนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ผลเลยทั้งสองละหำหันกันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อผายเลยทีเดียวแก้วแสนขันก็ไม่ยอมหงทองก็ไม่ยอมว่าเดี๋ยวยังไงขณะนี้ล่องน้ำสีน้ำเงินในน้ำของที่เราหงทองพยายามฉีกตัวหนีออกมาประมาณหนึ่งลำเรือเริ่มหนีออกมาแล้วหงทองทีนี้ไปตลอดปลอดภัยหรือไม่เพราะว่าแก้วแสนขันพยายามไล่ประกบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยเรือลาและสุดท้ายก็ปล่อยให้เรือไหล
ลึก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 
ปล่อยให้เรือไหล
ลึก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 
ปล่อยให้เรือไหล
ลึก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 
สุดท้ายก็
รั่ว
เข้าเส้นชัย
นี่ล่ำล่ำนี่ซองมังหันเล่นเมือ
ผลการแข่งขันระหว่าง แก้วแสนคำนะครับ ลุ่มน้ำแดงแล้วก็ธิดาหงทองลุ่มน้ำน้ำเงินนะครับ ผู้ชนะก็คือ ธิดาหงทองลุ่มน้ำน้ำเงินนะครับ
เที่ยวที่เจ็ดนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าปู่สุนาโทร่องน้ำสีแดง เจอกับ ร่องน้ำสีน้ำเงินครับ สักทองวิไลวันเป็นเที่ยวต่อไปนี้และเที่ยวถัดไปครับ เพชรมณีร่องน้ำสีแดงเจอเจ้าแม่สอโพทองเตรียมความพร้อมแล้วนำเรือไปปล่อยด้วยขอบคุณครับ
เอาละครับขออนุญาตขอบคุณเทียนทอง ลงท้ายด้วยคำว่าวิไรวันก็จะเป็นสาวสวยแล้วครับวันนี้เป็นเรือเล็กประเภทไม้กอเอาละครับเที่ยวนี้คู่นี้เจ้าปู่กับสักทองใครจะไปใครจะอยู่ครับ
เอาช่วยขยับเวลาให้หน่อยนะครับ โอ้เสียงเพลงดีดี
เอาละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิบคำหวานเศร้าคำอ่อนกับปทถามหาเศร้าแรงมาส่งไล่ไปหาเจ้า ไล่ประเล่นเพราะเป็นการถามข่าวเด้อย่าเด้อ สุภาษิตโบราณเขาบอกว่าร้อยคนรักไม่เท่าหนึ่งคนผู้ฮักดีร้อยคำหวานที่มีครับไม่เท่าหนึ่งมีคนที่จริงใจถ้าคิดถึงกันวันไหนให้ไลน์ถึงครับมีภาพซึ้งภาพสวยให้ไลน์หามีข่าวร้ายข่าวน้ำท่วมไลน์บอกมามีเรื่องขำเรื่องฮามาบอกกันครับท่านผู้ชมครับ สุขที่มันเสมอมันเครือใหม่เด้อพี่น้องเด้อความเจ็บจะเสียได้ความไข่จะเสียมี เพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวงมายำมังกับพี่น้องเขาขึ้นเล่าจังเอ้ยน้ำท่วมเขาจังเห็นเจ้าดอกเทือเดียว จากนี้ทีมงานพาพี่น้องไปพบพ่อกับพระเอก ประจำทีมงานซึ่งเป็นฝ่ายพอ รับหน้าที่โดยพระอาจารย์พิทยาเกี่ยวปัญญาหรืออาจารย์แดงครับ
ตั้งแต่สิบห้าเครือกับเฮียแตกเฮียแตกอยู่นี่ เสียงเครื่องย่ำเผื่อเพ่งดังดีดีย่ำบอกไปยังตัดเอาตัดเอาเงิน
มันมันเป็นน้ำเสียงเจ้าของตัวไอ้
บ่แมนบ่แมน
แมน
ถามผู้เล่นเครื่องมาก่อนนี่
โอ้เจ้าเดี๋ยวผมเป็นคนมักเล่น
ถือดูดูครับ มาเลยจ้า
เอาละเว้ยเอาละว่าพี่น้องชาวเรือครับเรือเล็กมาดูซิว่าใครจะไปใครจะอยู่เที่ยวนี้ไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลงและเล็งภายใส่สะโพกโยกย้ายกันมาเพื่อฉลองไก่ทองในสนามรบไม่มีคำว่ามองนะไม่มีคำว่าออมชอมใส่กันมาเต็มที่บทบีกีกันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อผายจะพุทธนาโถร่องน้ำสีแดงมาเจอกับศักดิ์ทองวิไลวันเรือนี้ที่ไม่ธรรมดารับผิดชอบร่องน้ำสีน้ำเงินว่าแล้วก็เปิดผายหงายมือใส่กันมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครและจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมครับจับตาดูครับตอนนี้ว่ายังไงปู่สุนัขโทนั้นอยู่ร่องน้ำสีแดงศักดิ์ของวิไลวันร่องน้ำสีน้ำเงินตอนนี้ทะยานขึ้นมาคู่กี้ทุสียังตีกันเฉียงคู่กันมาอยู่ไม่ยอมทิ้งห่างครับไม่มีการลดลาวาศอกดูดีๆครับโอ้โหใส่กันตัวยาวสาวลึกตายเป็นตายไม่รู้ว่าไผ่เป็นไผ่หูก็อื้อตาก็ลายเนี่ยตอนนี้ต้องถามว่าสุนัขโทยอมไหมวิไลวันบอกไม่ยอมวิไลวันบอกว่าจะบีดบีจีเข้ามาจีเข้ามาบีเข้ามาสุนัขโทบีเข้ามาคู่กี้สีเอาแล้วที่หัวต่อหัวเอาใส่มาหน่อยใส่มาหน่อยอย่าทำเล่นอย่าทำคู่กี้ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะเข้าสู่เส้นจะดูนี่ไข่จีดีใส่มาแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ยไม่ธรรมดาท่านผู้ชมแม่เจ้าปู่สุนัโทร่องน้ำสีแดงว่ายังไงตะแคงสับมาตะแคงสับมาจะทันหรือไม่โอ้ยสักทองวิไลวันพยายามขยับหนีก่อนแล้วมาแบบเนิบเนิบมาแบบเชิบเชิบโอ้ยพายแบบนี้พายแบบสบายสบายไม่ต้องใส่ใจกันนักหนาเริ่มไล่เริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มจี้กันมาแบบเนิบเนิบเชิบเชิบสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย บุ้ยหลวงปู่สุนาโทยืนสาโซอย่างดี
ฟังทั้งดีมีแต่เด็กหน่อย
มันมักผู้เฒ่ากับมาอยู่ทั้งหลังอยู่พุ่มเฮาเนี่ยไปพ่ายสตี้ขัน
มาฟังการประกาศผลครับท่านผู้ชม บ่ดังบ่ครับ คันมันบ่ดังมาเอาตัวน้ำผมนี่ก็ได้นี่
นะครับฟังผลนะครับฟังผล
ผลการแข่งขัน
ครับผม ฟังผลการแข่งขันนะครับระหว่าง เจ้าปูสนาโท นะครับกับศักดิ์ทองวิไลวัน เจ้าปูสนาโทแดงศักดิ์ทองวิไลวันน้ำเงินนะครับผู้ชนะก็คือศักดิ์ทองวิไลวันนะครับ
เป็นหน้าที่ของเรือเพชรมณีครับร่องน้ำสีแดงเจอเจ้าแม่โสโภทองครับร่องน้ำสีน้ำเงิน แล้วจากนั้นเป็นหน้าที่ของเที่ยวที่เก้า เจ้าแม่ศรีบุญเพ็งครับร่องน้ำสีแดงเจอเทพ โพเงินครับเตรียมความพร้อมนำเรือไปรอที่จุดปล่อยด้วย
เอาละครับเที่ยว
จากไม่ต้องนั่นเองประเภทไม่เกินเจ็ดฝีพาย เพชรมณีร่องน้ำสีแดง เจ้าแม่โสโพทองครับร่องน้ำเงิน
ใช่ เป็ด สี่สิบใบพายเป็นหน้าที่ของหงฟ้า มหาราชกับเทพนารายณ์ครับเตรียมตัวให้พร้อมด้วย เราไม่ต้องรอให้เรือเล็กแข่งเสร็จนะครับ เอาแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ออกมาแล้วครับพี่น้องออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วทันม
เอาละครับเพชรมณีสีแดงตะแคงสับมาเต็มเต็มทีเดียวตอนออกแบบว่าห้าสิบใบก่อนห้าสิบใบแรกว่ายังไงเจ้าแม่โสโพทองโสโพทองอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเอาใส่กันมาใส่กันมาอู้ตอนนี้เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าว่ายังไงร่องน้ำเงินแม่ไม่ธรรมดาแล้วแม่ดูฝีพายเป๋ไปเป๋มาเจิดไปเจิดมาไม่ธรรมดาแล้วยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ว่ายังไงแม่ต่างคนต่างเอาไม่อยู่แล้วครับและอีกลำนึงก็จะเข้าฝั่งอีกลำนึงก็จะฟากฝั่งเอาใครฝังใครไม่รู้เอาละครับใส่กันมาเต็มเต็มทีเดียวผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมครับยังจับตาดูครับเพชรมณีเจอกับสอโพทองสอโพทองระเบียดมากกว่าคู่กี้สูสีก็อยู่ในตอนนี้ใครจะอยู่ยังออมมือกันอยู่ยังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อคืนนี่เลี้ยวแรงเราเป็นไหนหมดคือไม่ได้ไปทำอย่างไรแต่ตอนนี้สอว่าไงสอโพทองเบียดขึ้นมาเพชรมณีเพชรมณีล่องแดงเบียดขึ้นมาคู่กี้สูสีจูกี้ดูยิงจะถามว่าเลยในเพชรมณีจะไงจะไปไหมแม่โพทองเบียดขึ้นมาเอาละที่เอาละที่โอ้โหเรือคนนี้ไม่ยอมกันแล้วครับท่านผู้ช
เอาละครับเพชรมณีใส่เสื้อสีชมพูชมพูก็เล่นมาแบบสบายสบายโบทองไม่ยอมก็ตอนนี้เอาแล้วครับอาท้ายจมแล้วอาท้ายจมแล้วท้ายจมแล้วเอาสบู่นกแก้วน้ำบอเธอจ๋า
ม
เฮ้ยอย่ากับอย่ากับน้ำเขาก็บอกกันดีๆมา
ที่ ร่องสีแดงยังขยับดีครับร่องสีแดงยังขยับดีส่วนน้ำเงินนั้นแม่แล้วไม่ธรรมดาร่องแดงขยับดีร่องแดงขยับดีว่ายังไงว่ายังไงโอ้ยเจ้าแม่สมบัติทองขยับดีขยับดีสุดท้ายก็
มาเลย มา มาเลยครับมาเลย
พรวดเข้าเส้นชัย
ชนะย้อนผู้อยู่ที่สองต้องผมเล่าให้เราเลยชนะ เอาเข้าฝั่งเลยครับช่วยกันหน่อยครับ อ่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ทีมเรือก็คุ้นเคยกันดี เคยมาเก็บผักบุ้งและก็บักหอยจูบเป็นประจำ
ประกาศผลเลยครับ ถ้าไม่ดังมาตรงผมก็ได้ครับ
ห่วยเฮ็ดให้เพิ่นให้มันดังเด้อ
มาตัวน้ำผมนี่ครับมา
กับลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งนะครับไม่เกินเจ็ดใบพายแล้วไปร่องน้ำแดงพบกับเรือร่องน้ำสีน้ำเงินครับกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง เพชรมณีครับเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
มาดูเที่ยวที่เก้ากันต่อครับท่านผู้ชมเที่ยวที่เก้าเป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ ศรีบุญเพ็งนะครับร่องน้ำสีแดง เจอกับทีมงานเทพโพเงินครับร่องน้ำสีเหมือนท่านผู้ชมเที่ยวต่อไปนี้
ครับตัวเรือกู้ภัยครับดูใบพัดด้วยนะครับ ใบพัดกรุณาเดช ตอนนี้เรือกู้ภัยเรากำลังวนขวาครับทักษิณาวัฒน์ เออ ลงเกตขึ้นให้เกตนะครับอย่าขึ้นแปดนะครับ
บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นเหมือนกันไปทุกครอบครัวบ่ต้องย่านขึ้นมา
ขอบคุณทีมเรือกู้ภัยท่านทั้งสามท่านไม่ต้องลงเรือนะครับ
ลำดับต่อไปครับเป็นเรือเจ้าแม่บุญเพ็งเจ้าแม่ศรีบุญเพ็งกับเทพโพทอง